โอ้โหจะจับได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือคนครับเหลือคน
โหลตอรอแป๊บนึงเดี๋ยวครับ
อ้าวอ๋อ
ผมรู้ว่ามันไม่ค่อยมีค่าแต่ก็
โอ้ย
ใช่มองให้เห็นนะครับ
อ๋อ
บอกว่าผมมีค่านะครับ
อันนี้คุณตอรอที่ โสดหรือเปล่าครับคุณตอรอ
ใช่ครับทำไมครับคนโสดมันผิดเหรอ
ก็ไม่ผิดครับแต่ แต่แต่ถ้าเราเจอกันสักสิบรอบเนี่ยถ้าผมหนีรอดรอบนึงเนี่ยผมขอเบอร์คุณไว้ตัวหนึ่งได้ไหม
ได้สิบรอบนะ
อ่าถ้าสิบสิบรอบก็สิบตัวนะ
ถ้าผม เอ้าสิบรอบตัวหนึ่ง
อะไรไม่ไม่ไม่อย่างนั้นนี่หนึ่งรอบต่อหนึ่งตัวนะ
หนึ่งรอบตัวหนึ่งตัวเหรอได้ได้ได้
โอเค
มันไม่รอเขาเปิดวีก่อนล่ะ
ไม่เหรอ นับนับเอาในใจเดี๋ยว นับเลขไม่เป็นไง
ไม่รู้มันแรงนะเนี่ย นี่ โอ้
มึงดูด้วยการเข้าเกียร์ของกูอะ
โอ้ สุดโอ้ชีบักคันเลยนะโอ้ย
ของครับ ของครับของครับ
เดือดแล้วครับจังหวะนี้โอ้ตำรวจตามติดติดเลยโอ้ โอ้โอ้ จังหวะนี้โอ้ยสุดไป
กูให้เขาได้อมยิ้มไงเนี่ยความนาเรนา
ไปสุดไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าสอนแล้วขอขอหนึ่งตัวนะเบอร์อะ
<laughs> โอ้ยตึงไป โอ้ดุดแล้วมั้งเนี่ย
สุดแล้วน้องเหลืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวคิดเรื่องต่อไหม
ไอ้มึงมุมมันเหลือเยอะเหรอ
เหลือประมาณสองตู้
มึงว่ามันจะถามหารถยังตอนเนี้ย
ไปไอ้นั่นไอ้คนนั้นน่ะเหรอ
เจ้าของรถอะ
น่าจะยังแหละมั้งเขาน่าจะรู้แล้วพี่บอกเขาไปว่าเอาไปทำอะไรอ่ะ
ลอง เดี๋ยวครึ่งชั่วโมงละ ไปใช้ตู้อื่นดีกว่าเนาะ
เออ ว่ามันกี่ล้านเนี่ยคันนี้มันแรงเนาะ
แปดสิบ
แปดสิบเลยเหรอ
เลยเหรอไอ้ที่อะไรถูกสุดละ
ใช่เหรอ
เออคันอื่นร้อยอัพอัพนู่น
แบบ ไอ ไปเล่นไหมฮอตวิวอะ
ไอ้เกมเคย
เกมอะไรมันเป็นรถไอ้นี่รถที่มัน
ไอ้ที่มันเล่นห้าคนอะฮอนปะนุกเด้งก็เล่น
ไม่ใช่เกม อ๋อ จะทำไหม
เอาตังค์สุดหน่อยดิอ่ะไปเติมน้ำมันอะ เลขสองห้าศูนย์
หกร้อยเองอ่ะ
สองห้าศูนย์
พี่กดตังค์ก่อน
ใช่เหรอ โอ้ยแม่งก็ขยันโพสต์จริงๆนะ มาสองห้าศูนย์
โอ้โหเอาไป
นี่เจน้ำมันก็หมดแล้ว เจ็ดร้อยไงซ่อมรถอ่ะ
ผมซื้อเวฟมาสามล้านห้าเองพี่หมู
ใช่เหรอ
เออแล้วผมเอาไปแลกอีกสามล้านเป็นหกล้านห้าเองเจียโน่เขาขายกันแปดล้านอ่ะ
เอาดี
โอ้มีแต่คุ้มกับคุ้มอ่ะ ไปขาย กำไรเห็นเห็น
และแล้วไอ้ไอ้ที่คนแรกกับมึงมันบอกมันได้มาถูก
ใช่เหรอ
เออ
ได้มาอะไร เปียโน่มันผมทักถามหลายคนมันก็ประมาณ เก้าล้านแปดล้านนะแปดล้านเนี่ยสุดละ
มึงก็ขายดิ
โอ้ ขอขับก่อนนะ
เอากำไรก่อนไหนควาย เดี๋ยวราคาตกก็อันนั้นอีก
มันจะตกเหรอ
อืม เดี๋ยวเทศกาลมันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆมาอยู่แล้ว
เนี่ยพี่ตีมา เนี่ยขับลงไปทางขวามีตู้เยอะอยู่นะ นี่หนึ่งวิ่งจกได้
มันไม่ได้ มึงไหวไหมวะ
ได้เอาใหม่ครับใหม่
มึงมึงมึงทำเป็นตะโกนคุยกับกูนะว่าตอนรอไฮนี่เขาจีบกูนะ
โอเคตอนไหนอะ
นี่นะนี่นะ เอาไปตะโกนเลย
โหลพี่หมู
เออว่าไง
ตอรอไฮนี่เขาจีบพี่เหรอ
เออเขาขอเบอร์กูแต่ไม่รู้จีบหรือเปล่านะ
โอ้ โอ้พี่หล่อจังวะพี่
เอ้ย
เสียง
ไม่
พี่ตี
ใครวะ
พี่ก็ไม่ขนาดนั้นพี่เขาขอเบอร์พี่เอ้ยเสียงใครวะ
พี่ตีเสียงใครวะพี่
อะไรเรียวเขาแค่ขอเบอร์พี่เอง
อะไรวะ มันพูดถึงอะไรวะ
โอ้สาวๆในครั้งพี่กี่คนแล้วเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะ
จริงเหรอวะไอ้เหี้ย ไอ้ที่
แต่เขา
โอ้
มันพูด
ขอเบอร์กูทำไมวะเขาไล่เคสอยู่ดีๆขอเบอร์กูเฉยเลย
จริงผมว่าตอรอไฮนี่เขาน่าจะปลื้มพี่อ่ะ
พากูไปเปลี่ยนสีหัวดิ
เออเขาชอบกูเปล่าวะมึงมึงว่าเขาชอบกูปะ
ผมว่าก็ต้องมีใจบ้างแนะเขาคุยกับพี่แบบอย่างดีเลยนะ
ลูกสองทุ่มอ่ะปัด ปัดนาโนคนละสามตัวเลยนะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
ระดับอ่ะ ซี เอ็ม ดี Pro เปิดเปิดให้หมด
ได้เลยครับพี่
เอามันให้พัง
ได้เลยครับ
กูคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด กูจะเป็นคนสั่งสอนมันเอง
หนูดู
ข้าง ข้างแล้ว
ฝากไปเปลี่ยนสีหัวก่อนเลยอันดับแรกอ่ะไอ้เหี้ยรับไม่ได้ว่ะ
เออ ตลกว่ะ
พี่คามวันนี้เราไม่เล่นเนาะใช่ป่ะ
รออะไรอ่ะ
ใช่ป่ะวะ
พีคไทม์ลา
เออเห็นไอ้ไอเออไอ้ลอยบอกพัก
อู้โดนแน่พกนาโนคนละสามตัวมันพกไงวะพี่
ไอ้ควายมึงเคยเล่นลี่หรือเปล่าวะ มันใส่ก่อนตัวนึงไงใส่ก่อนตัวนึง
มันพกยังไงอ่ะ อ๋อ นึกว่าพกในไอ้นี่
เฮ้ยแต่มันไม่มีคนวะเอามี
วะโอ้โห มาคนเดียวขับรถสองคันเลยเหรอ
มึงว่าเขาจบไปยังฝั่งนู้นอะ
จบแล้วเพราะวิ่งไปดูมาแล้ว
หรือครูดาวพอดีไม่อะมึงว่าไง
ไม่รู้อ่ะ
มันอาจจะครูดาวพอดีก็ได้ ต้องรอตู้มึงเสร็จอะ
นั่นรถใครเนี่ยรถใครเนี่ย
ไม่รู้อะ มีคนปะ
อุ้ยโอ้น่าจะแคสว่ะดูทรงแล้ว
ไม่มี
เขาอยู่ไหนล่ะ
ฮัลโหลทำอะไรมารับไปดิ ทำอะไรกันอ่ะ หมูรถซีดิพี่หมูพี่หมู
รถสี่ไปไหนมึงจะไปนะ
ไม่ใช่ยังกู
กู กูจะไปจกสายไฟแล้วมึงจะไปเหรอ
เป็นไรอ่ะ หมูเป็นไรลอยอ่ะ
ไม่แม่งชนกูตอรอ เราไม่ใช่ยางกูแต่เรารู้พิกัดอยู่แล้ว
สุด ดาวพอดีป่ะ
น่าจะ
สวย
อายุอีมันไปขอเงินพ่อมันอยู่ครับ ไปเป็นอะไรมันอะ
โอ้โดน
ไปเป็นมอมแมมแป๊บนึงนะไปหาเงินอะ อืม เออเออ ดีครับสวัสดีครับคุณดู ไอการร้อนนี่มันดีเปล่าวะ ไอ้เหี้ยลีออนมึงโจกทุกเส้นเลยดิไอ้เหี้ย อ๋อแต่มึงให้กูอยู่ดีนี่หว่า
ฮะ
เออจะครบแล้วจะครบแล้ว กูจะครบแล้ว
แล้วเมื่อไหร่ของพี่จะครบเนี่ยคิวต่อนะ
เออ เออเมื่อเช้ากูไปจกมาอีกยี่สิบเส้นเดี๋ยวอีกนิดเดียว มึงดูพี่ติเขาเหมือนเป็นนักแบบกรกวีอ่ะมึงดูเขาโพสต์ทวิตเลย
อืม มึงเลือกที่จะเป็นปรปักษ์กับกู
เออคืออะไรปรปักษ์
มันแปลว่าอะไรวะ
ปรปักษ์คืออะไรวะมึงมึง
ทำไมเขา เขาใช้คำโบราณจังวะพี่
มึง search ดิคืออะไรวะ
ได้ได้
มึง search ไหนดิคือที่อะไรวะปรปักษ์
ปรปักษ์แปลว่าศัตรูฝ่ายตรงข้ามหรือว่าข้าศึกพี่หมู
อ๋อ คือกูเลือกที่จะเป็นข้าศึกกับเขาเขาจะพูดประมาณนี้ใช่ไหม
อืม ใช่
ให้นอนเก็บก่อนเลย
งัดร้านปะ งัดร้านปะ
รอเพื่อนก่อนไหมแบ็ค มาพี่เลขสองห้าศูนย์ น้องชายพี่
ได้ประมาณสามเส้นเอง
ใช่เหรอเออมามาถามเองก็ได้
อืม
จุกได้น้อยอะดิใช่ไหมเปอร์เซ็นต์ออกมันน้อยอะ
ใช่ บางทีมันก็จกพลาดอ่ะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆฝึกเว้ย
อยากมี story ว่ะห้าร้อยใบ
เมื่อไอ้แบ็คเคลียร์เลยดิ ไหวหรือเปล่าวะเกม
ตอบใจเย็นครับเฮียอันนี้จะผิดปะวะ
<laughs> ขับไปข้างหน้า รถประมูลของ lk Ready ครับ
เรียนแย่งสาวกู พี่หมู ก็บอกพี่ไปแย่งสาวเขาอ่ะ
กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่มาแลนด์ดิพี่มาแลนด์ดิ
เขาอยู่แลนด์เหรอ
เอ้ย ไม่ไม่พี่ติดแกงานร้านอยู่มั้ง ไปก็หาแกที่ร้านไหมล่ะ
เฮ้ยก็เปลี่ยนสีผมจริงว่ะ
หัวเหลืองว่าจะฟัก เปลี่ยนสีหัวแล้วไอ้แบ็ค
สีเหลืองแล้วนะเผื่อคุณจะชอบผมบ้างคุณตอรอ่
เย
เฮ้ย พี่หมูเล่นเขาโดนคูณสองนะ
มันสะบัดมา
อ๋อ
ให้ทำไงอ่ะ
อ๋อโอเค
มึงว่ามันไต่ได้ไหมคันเนี้ย
แต่รถมันเตี้ยอยู่นะ น่าจะได้แหละรถระดับรถประมูล เรียบร้อยหลุดแล้วเอ้ยไม่หลุด โอ้ยมันเหินไกลเขาเหินไกล หลุดแน่หลุดแน่ห่างห่างห่างมาก สวย โอ้ยมาข้างหน้าเลย โอ้ยตามอยู่ตามอยู่ ห่างห่างห่าง ห่างมากตอนนี้ไม่เห็น ไม่เห็นแล้วไม่เห็นเอ้ยเห็นอยู่ห่าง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  ห่างมาก ห่างห่าง เลี้ยวอีกสองสามโค้งก็หลุดแล้ว โอ้ยสุดไป
ไม่เดี๋ยวมึงฟังกูนะเดี๋ยวตามหาตลอไฮนี่ปุ๊บ เดี๋ยวกูจะทำไปไปถามเขาเรื่องกฎตลอ
อ่าอ่า
แล้วมึงแอบถ่ายกูแบบไกลๆโอเคไหม
อืม ได้
feel เหมือนแบบชู้สาวอ่ะ
ได้แล้วผมบอกว่าอินหงา
เออ เออ
ได้
ฮัลโหลครับตลอไฮนี่อยู่ไหมครับ
อยู่ครับว่าไง
อ่า อยู่ครับ
เออเรียกเรียกมาหน่อยผมจะสอบถามอะไรนิดหน่อยครับ แป๊บเดียว
ไฮมีคนเรียกตรงที่เบิกรถอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรอตรงนี้นะครับ
ผมไปผมไปนี่
อ่ะมึงมึงมึงขับเอ้ยมึงมึงมึงวิ่งวิ่งไปฝั่งนู้นวิ่งไปฝั่งนู้น
เอาเหรอ
ไอ้เชยลีออนมึงหายไปไหนเนี่ย
ไอเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนียนไหมล่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออเออเออ
ฮัลโหลไฮนี่ไม่ตอบอ่ะน่าจะมือมั้ง
หมู่พี่ให้เหม่อพี่ให้ไม่ตอบ
อ้าว อยู่ไหนอะเมย์อยู่ไหน
พี่หมู
น่าจะมือมั้งไม่ตอบอ่ะเงียบ
เหม่อเขาไม่ตอบเขาเงียบพี่
เขาอยู่ตรงไหนอะสควอตอยู่ตรงไหน
เอาละ
มันบอกไม่ได้พี่
พาไปหาเขาหน่อยดิ ได้ไหม
ไม่ได้มันบอกจุดของตำรวจให้ไม่ได้พี่หมู
ไม่จะคุยกับเขาไง
เขาไม่อยู่เดี๋ยวพี่หมูเบอร์อะไรอ่ะเดี๋ยวผมโทรไปก็ได้เขามา
เดี๋ยวก็มามั้งพี่หมูรอดิ ผมรอเป็นเพื่อน
เบอร์เจ็ดศูนย์สามเก้าสาม
พี่เหรอพี่หมู
อะไรนะ
ไม่มีรถสี่เหรอไปหาปั่นตีใหญ่ดีกว่า
มีก็นี่ไงพี่มาปั่นอยู่นี่ไง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอให้นี่มาก่อน มึงรอถ่ายถ่ายรูปให้กูด้วยนะกูให้เรียไอรีออนไปเซตอยู่ตรงนู้นอะแล้วเดี๋ยวเรียกตลอไฮนี่มาปุ๊บแล้วให้มันถ่ายลงทวิตแล้วก็อินไงอินไง
ได้ได้ได้
กูว่าน่าจะหัวหมุน
นี่มาหาคุณตำรวจเหรอคะเนี่ย
เอ้าปอมแปมมาแล้วเหรอ
ก็แปลง
ชื่อยูอีครับ
ไอ้ปอมแปม
มามาจีบตำรวจเหรอ
ใคร
เจ้างานมาจีบตำรวจเหรอ
จีตำรวจอะไรแกล้งพี่ตี ช่วยช่วยอันนี้ด้วยนะบวกบวกในทวิตให้ด้วยนะ
อืม
โอเคไหม นะห้าร้อยใบน่าจะเพิ่มเป็นพันใบแล้วล่ะ
โทรไปดิโทรไปดิพี่หมูโทรไปดิ
เบอร์อะไรอ่ะกูไม่รู้ไม่เขาบอกเดี๋ยวเรียกมานี่
เดี๋ยวดิ
ทำไมเป็นคนนี้อ่ะพี่หมู
คนไหน
เอาแล้วตอนเราอะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไปนึงเก็บตัวของกันนึง
ว่าไงหมู่
ลุงมาหน่อยได้ไหมครับผมจะถามในเรื่องตลออะ
เห็นต้องให้เขาลงรถ
เรื่องตอรอไหน
เรื่อง เรื่องอะไรไว้แบ็คที่เรามีปัญหาลุงลงมาคุยกันก่อนก็ได้ครับรีบๆไปไหนได้ป่ะ
ก็ถามถามถามเลยถามได้
ฮะ
ถามมาสิ
ไม่มันโอ้โหดูห่างเหินไป แหมตลอของประชาชน
คำพูดคำจาคำพูดคำ
ลงมาคุยกันดีๆกันก็ได้ครับถูกไหมแบ็ค
อ่ะ ลงไป เดี๋ยวแอบถ่ายรูปอะไรหรือเปล่า
ไม่ <laughs> ใช่แบบอะไรก็อยู่ด้วยกันหมดเนี่ย
ไม่มีไม่มี โอ้ ตลอไม่ให้ความร่วมมือเลย
เออ
นั่นน่ะถามหน้าสอนอไปยืนหน้าสอนอตรงที่คนเยอะๆอ่ะ เนี่ย
เอา
คุณผู้หญิงครับเราไปยืนข้างๆคุณผู้ชายหัวสีเหลืองหน่อยได้ไหม
ครับ
ไม่มี
เป็นอะไรเนี่ยคุณระแวงอะไรหรือเปล่าครับอันนี้คุณ คุณตลอดดูแบบโลกๆอ่ะ
อืม
อ๋อแบ็คเขาเป็นอะไรมันคุยคุยได้ไหมครับกับประชาชน ตัวน้อยๆตาดำ
อ้าว คุยคุยเรื่องไหนอ่ะ
ๆเอ้าก็ลงมาคุยกันดีๆครับ
เรื่องไหนล่ะเรื่องไหน
เรื่องตอรอเนี่ยแหละ
เรื่องตอรอ ตอรอคนไหน
มันผมจำสีหัวไม่ได้แต่ผมจำลายรถได้อะ
ลายรถเหรอรถมันลายเดียวกันหมดเลยนะ
นั่นแหละลายล้อลายล้อ
ลายล้อลายล้อแบบไหนสีอะไร
เนี่ยมันลงมาคุยได้ไหมครับผม เฮ้ย
ลงมาคุยได้ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวยืนใกล้ๆกันนะ
อืมอายุอีกแล้ว
ว่าไง
แม่งตัวปัญหาอีกแล้ว
ฮัลโหลหมูมีอะไรจะคุยกับคุณตำรวจไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็คุย
ใช่
เออ
สิ
เอ้ย คุยได้ไหมเนี่ยครับสรุปคุยได้ไหมเนี่ย
นี่ไงเราก็ยืนตรงนี้ก็ได้นี่แล้ว
เออ
ทำไมต้องขยับไปอยู่ใกล้กันด้วยล่ะ
ไม่ใช่อ่ะอยู่อยู่อยู่เฉยๆดีครับคือผม โอ้ผมผมไม่
ใกล้หน่อยใกล้หน่อย
ไม่ถามก็ได้นะครับถ้ามันจะ
เฮ้ยตีใหญ่มา
ถามได้เนี่ยถามพี่
พี่ตีมาพี่มู
ด้วยไปด้วย <laughs> อยู่ข้างหลัง
ไอ้นี่มึงก็มาฝั่งนี้ดิโง่
ไหนอะพี่หมู
ไอ้เหี้ยยูอีใครเอายูอีมาวะแม่งขาดกูจัดเลยว่ะ
ว่าอยู่ทำไมเป็นคนนี้อ่ะ
แม่งตัวปัญหาว่ะ เฮ้ยเรา ไปเปลี่ยนรถก่อนเปลี่ยนรถก่อน ได้ไหนใกล้ๆมา
หืม แลนเนี่ยน้ำตาล
แบ็คมึงมาอะไรน้ำตาลนี่แบ็คมึงเอายูกิไปไอไอยูยูกิอะไรวะไอยูอีไปเก็บให้ไวเลย
ไม่ผมผมไม่มีรถอะพี่ต้องมารับผมพี่ต้องมารับผม
แล้วมึงมาอะไรน้ำตาลเออแม่มึงมัน
มารับผมแดงเขียว
ทำไมอ่ะ
ผมไม่มีรถ
ไม่มีไอไอนี่มันไปรับมันเนี่ยไปรับมันเนี่ยเอารถคันนี้ไปรับ
เอาพี่ก็เบิกได้อ๋อ เอารถคันไหนไปรับอ่ะ
รถสี่อะพี่พี่มีธนาคารไหมล่ะ
เออพี่ก็เบิกแต่คานไปดิ
ไม้มันรถประมูลไอ้ควายมึงต้องไปคืนเขา
อ๋อเออโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันเขียว
พี่ตีแม่งถือมีดลงมาเลยอะเมื่อกี้
ไม่ไม่ได้ไม่ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ซื้อจากคนอื่นเอาไหมล่ะถ้าจะใช้อ่ะ
ซื้อจากมันสักสิบสิบล้าน
สิบใครเขาจะขายให้ปกติคือ
นี่ทะเบียนรถ lk นะ
ตำรวจตำรวจเขาก็มีของตำรวจเขาก็ต้อง
แล้วตอนเราต้องรับประมูลไปใช่ไหมเดี๋ยว
ไม่ต้องเดี๋ยวกูไปรับไอ้สัตว์เมื่อรถเดินทิ้งไว้แรงเขียว
อ๋อโอเคโอเค
เขาอยู่หน้าแลนด์อ่ะพี่หมู
ใคร
เดี๋ยวบอกมันมันมารับ
พี่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยมันเออเว้ยแม่ง
มาที่บนรถที่บนรถมา
ว่ายูอีเลยเมื่อกี้เนี่ยเสียการเสียงานหมดกว่าจะวางแผนกันได้
อย่าว่ากัน ไปไปไป
เอามันไม่ได้เดี๋ยวแม่งงอนนี่ขึ้นมาขึ้นมายูอี ขึ้นมาแล้วนั่งเงียบๆนะอย่าพูดอย่าจานะ
ทำร้อนก่อน
โอ้โหแผนที่วางกันไว้ แผนที่วางกันไว้นับสิบปีพังเพราะยูอีคนเดียว
เป็นแผนเป็นแผนที่
อะไร แล้วยูอีพูดเลย
เก็บไปด้วยเก็บไปด้วยไอ้มงกุฎอะไรเนี่ยลงไปถอดเลย โอ้
โหหูกูด้วยนี่
ไปเลยกัน ไม่ได้รับพี่แป๊บนึงนะหนูอันนี้ก่อน
ยังอยู่ปะ อยู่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 เงียบ
เนี่ยสาวพี่หรือเปล่าบนรถอ่ะ
ไม่นะไม่รู้
สะพายออมันลงไหนอะ
ไม่มี เจอกันค่ำๆหน่อยนะพี่ไป
เคเคเค จะได้เคสละ
แกแกไปแล้วเราลงปะ
เลขอะไร
สามเจ็ดหก
นี่แม่แบ็คเขาดูพูดห้วนๆเนาะ
อืม แต่ตอนแกไปแล้วมึงลงเลยอยู่
ปะ ไปเลยเพื่อน
ลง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 ไปเลยแบบหักหน้าหักหน้า
อ๋อเอาตังค์มาให้ใช้เหรอ
อยู่ที่แกจะลงมาไหม
ไปดีกว่า
เอ้า
เอาผมจะมาถามเรื่องอันเนี้ยครับ
เรื่องอะไร เรื่องอะไร
ไปยังวะ
แล้ว
อืม
น่าจะไปแล้ว ถ่ายไหมถ่ายไหมพี่หมู
ไอ้ตลอคนนั้นนี่ยังไงนะแบ็ค
คุณจูดี้ครับ
มันมันมีเรื่องอะไรบ้างวะไอ้ดิออน
โอ้ก็หลายเรื่องอ่ะพี่
มันมีไอ้เวลาไล่เคสอะครับ
พูดอะไรไหมอ่ะ
อ่ะฮะ
เออ ไล่เคสมัน คือ พิมพ์พิมพ์ทวิตอินเนี่ยอินเนี่ยอินเนี่ย
เออตอบกลับตอบกลับ
อินเนี่ย
เปลี่ยนชื่อดิ
เร็วเร็วเร็ว
อิงอ่ะ
ยูอี เขาให้ทำอะไรยูอี
พี่เชื่อใจเรานะไฮ
ถึงโดนเขาหลอกไงพี่ตีแม่งไหวหรือเปล่าวะ เฮ้ยอายุอีหาย
อะไร
ก็อยู่ใน
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่ก็จะเชื่อ
บอกว่าให้อินหงาให้หน่อย
ไม่
อ้าว เนี่ยไอ้แบ็คมึงมาอะไรมาเนี่ยกูบอกต้องการหน้ามา มึงว่าพี่ติเขากูว่าเขาตอมใจวะ
เราแน่เลยวะ
ไม่หรอก
รอหลัง
พี่ตีเขา
มันเต็มแลนด์
มาแล้ว
เขาไม่คิดอะไรแบบนั้นหรอก